หมดแล้วเหรอ
เกียรติตรงนี้ต้องอย่างนี้ เบอร์ยี่สิบเก้ามันมีสิทธิ์ได้เสิร์ฟ
เอามาแลกแม่นะ
เก็บเต็ม ดีมากพร้อมศูนย์ศูนย์
ให้ไปก่อนร้อยยี่สิบ ถ้าไม่พอไปแลกของ น่าจะได้ไปแลกของ
ดีเกียรติตรง ศูนย์ศูนย์
แต่ตอนนี้ยังอยู่ที่ศูนย์ต่อศูนย์ค่ะนายยังเสิร์ฟ
เสียเลยนะ หนึ่งต่อศูนย์
แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์ค่ะนายยังเสิร์ฟมา วิชาเสิร์ฟแตกนะคะ
ดีสองต่อศูนย์ เปลี่ยนตรง ศูนย์ต่อสอง เสียใจ หนึ่งต่อสอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อสองค่ะ
หนึ่งแต้ม สุดยอด เฮ้ยมาเลยมาเลยมาแล้ว เฮ้ยโอ้ตัวเสิร์ฟอะยังไงตัวหลัง สู้เอาด้วย สองเท่า
แต้มอยู่ที่สองต่อสองค่ะ
นี่ต้องอย่างนี้ สามสอง
แต้มอยู่ที่สามต่อสองค่ะ
ไปแล้ว มันต้องอย่างนี้
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสองนะคะ
สี่ต่อสอง เล็กดูไว้ตรงนี้ สอง ต่อสี่ สี่ เจ็ดสอง สี่ต่อสอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสองค่ะ
ได้แต้มรอดว่ะ รอดรอด โอ้ย
เฮ้ย อยู่เฉย แหว่ห้าวจริงเว้ย
ห้าต่อสอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่ห้าต่อสองค่ะ พี่บอยเปิดยก
ดีเป็นลง
แต้มอยู่ที่สองต่อห้าค่ะ
สองต่อห้า
นายังเสิร์ฟออกนะคะลูกนี้
ห้าต่อสอง ได้แต้ม
แต่นักกีฬาเปลี่ยนแดนสักครู่นะคะ
เอาให้เก่งให้เก่งนี้
แต้มตอนนี้อยู่ที่หกต่อสอง
ไอ้น้ำดูพ่อเนี่ยพ่อเล่น หกต่อสอง
มาเสิร์ฟมานะยังเปิด ยก ไม่ข้ามนะคะลูกนี้
ได้แต้ม ปล่อยมือไม่ได้เลย งูโดนโดนเชือกกล้วย
แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสองนะคะ ลูกนี้ติดเน็ตแน่นอนค่ะถ้าเล็งขนาดนี้พี่บอยเปิด นะยังยก ยกขึ้นไปสวด
ฟาวครับโดนเน็ตโดนเน็ตครับ โดนโตโดนเน็ต
แต้มตอนนี้สองต่อเจ็ดค่ะ หนึ่ง สอง ลุกขึ้นไป <laughs> เป่าลุ้นด้วย หนึ่ง สอง
เปลี่ยนทรงนี่ เล็กดูเขาไว้ดูเขาไว้ดูโบไว้
เป่าเชียร์ใคร
ร้านไรเลยไปแชร์ร้านไร
เชียร์พ่อ
ได้ใจแล้ว เจ็ดต่อสอง
แต้มตอนนี้อยู่ที่เจ็ดต่อสองค่ะ พี่บอยเปิดยก
เสียไว้ไล่มา ไล่มาดูอีก
ต้องดูนะฝั่งนู้นจะล็อกอยู่หรือเปล่าเนี่ยค่ะนายยางเซิร์ฟ
สองต่อเจ็ด
ยก
ไก่ใต้น้ำก็มาไก่ตรงป่าก็มี ปล่อยทุกตรงนี้เจ็ดต่อสอง
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสองค่ะ พี่บอยเปิด นายยางยกขึ้นไป ออกนะคะลูกนี้ แต้มไปที่แปดต่อสองค่ะ
สอง แปดต่อสอง
ต้องดูกันยาวๆนะคะถึงแต้มจะนำก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะชนะได้นะ หนึ่ง สอง
เปลี่ยนตรง สองต่อแปด
แต้มอยู่ที่สองต่อแปดค่ะ โน่เปิดยกขึ้นไป
ไปยกดูไว้ดูยังไงก็สั่งได้
น้ำน้ำ ตามตาม
แปดต่อสอง
เนี่ยให้จีบไปนะสามสองเลยเปียวไอ้น้ำเนี่ยเตะได้
เสียเป็นวง
แต้มตอนนี้อยู่ที่สองต่อแปดค่ะ
สองต่อแปด
ล้นนะลูกนี้ เอา
นี่เลยนะครับ
ไว้ดิมันไม่ได้มีอะไรมีแค่นี้
ตะกร้อเกมที่สองนะครับ
ไอ้น้ำหัวมันดีกว่าด้วย
เมื่อกี้สิบเอ็ดหนึ่งยังแพ้มาแล้วนะ
แต้มของฝั่งเครือขยับมาเป็นสามต่อแปดนะคะต้องดูว่าฝั่งนู้นฝั่งเจ้าบ้านจะล็อกอยู่หรือเปล่านะคะเจ้าโนเปิด
สิบเอ็ดถึงแล้วสามต่อแปด
ยก ยังอยู่นะคะ ตีหัวยาวโอ้ยกัดกัน
พอเขามาแล้วนะสี่ต่อแปด
แต้มสี่ต่อแปดค่ะ หนึ่ง สอง
นี่ในแต้มเขามาแล้วนะ ไอ้เจ๊ไปคุยหน่อยฝั่งนี้ไปคุยกรรมการเชียร์ทั้งสองฝั่ง พอ ห้าต่อแปด
แต้มอยู่ที่ห้าต่อแปดค่ะ
นี่เลยแต้ม พร้อม
ดูนะคะว่าเจ้าบ้านจะล็อกอยู่หรือเปล่านะคะ หนึ่ง ชาติหนึ่ง สอง
นี่
ชาติหนึ่ง แปดต่อหก
ต่อแปด ลูกออก พร้อมหกต่อแปด ได้แต้ม
แต้มขยับมาเป็นเจ็ดต่อแปดนะคะ ฝั่งเครือล็อกเจ้าบ้านไว้ที่แปดเลยนะคะ ไป ยกขึ้นไป เสียงใคร ร่วมร่วมกันเชียร์วะเนี่ย
แปดต่อเจ็ด
แต้มแปดต่อเจ็ดค่ะ พี่บอยเปิด งูเขียวยกขึ้นมา
โอ้ได้แต้ม
เตะไหม
พร้อม
ฝั่งเนี้ย
เก้าต่อเจ็ด
เตะเปล่า โอ้ยพี่บอยซ้าย แน่นหน้าดูเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้เข้าขาซ้ายนะยังนะ
เปล่า เปล่าแล้วครับ เรื่องนี้ มีอะไรผมไม่เข้าข้างใครผมตัดสินเลยเอาเอาไปก็โดนเนี่ย
แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อเก้านะคะ
ฮะ พร้อม เจ็ดต่อเก้า เดี๋ยวไปดู
เสียงดีจริงๆเราดิ แต้มอยู่ที่เก้าต่อเจ็ด
เก้าต่อเจ็ด
พี่บอยเปิด ยังยก มาดูนะคะว่าจะล็อกอยู่หรือเปล่านะคะแต้มอยู่ที่เจ็ดต่อเก้าค่ะ เจ้าบ้านพร้อมแตกเสมอนะคะ
เจ็ดต่อเก้า ดี แปดต่อเก้า
ตอนนี้แต้มของฝั่งเครือขยับมาเป็นเก้าต่อเก้านะคะ เจ้าบ้านถ้าจะล็อกไม่อยู่แล้วนะตอนนี้
เดี๋ยวใจเย็น
แต้มอยู่ที่เก้าต่อเก้าค่ะ
พร้อมเก้าเท่า เปลี่ยนทรง พร้อมเก้าเท่า โอ้ยออก พร้อมเก้าเท่า ดี เก้าเท่า
แต้มอยู่ที่เก้าต่อเก้านะคะ
เปลี่ยนทรง อ่ะพร้อม เก้าเท่า
แต้มอยู่ที่เก้าต่อเก้านะคะตอนนี้เจ้าโน่เปิด
เปลี่ยนทรง
แต้ม
เก้าเท่า
เก้าต่อเก้านะคะ
ได้แต้ม
แต้มนะคะ
สิบต่อเก้า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อเก้าค่ะ เจ้าโน่เสิร์ฟมาพี่บอยเปิดยังยกขึ้นไป พี่ชาติอยู่
พร้อม เก้าต่อสิบ
แต้มเก้าต่อสิบค่ะ
ได้แต้ม
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อสิบนะคะ
พร้อม สิบเท่า ฟาว พร้อม สิบเท่า
แต้มตอนนี้อยู่ที่สิบต่อสิบค่ะ
สิบเท่า ดี
เมื่อยขา
สิบเท่า
แต้มอยู่ที่สิบต่อสิบค่ะ เจโนเสิร์ฟมานายังเปิด หนึ่ง สองโอ้หล่น ยกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย สุดยอดเกือบตาย
ลุ้นกันนะคะว่าจะเกมได้หรือเปล่านะคะแต้มอยู่ที่สิบเอ็ดต่อสิบค่ะ
พร้อมแต้มเดียวเกมสิบเอ็ดต่อสิบ
ยังเปิดยก เกมนะคะเซตนี้ฝั่งเจ้าบ้านชนะไปที่สิบสองต่อสิบแต้มนะคะ